สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ยอมทุกๆอย่าง ยอมให้เขาทำงานบ้าน ยอมให้เขาเป็นคนดูแลเรา ยอมเป็นคนเอาแต่ใจ แล้วก็ยอมที่จะดุด่าเขาค่ะ เราเป็นคนเสียสละ เราเป็นคนยอมเองค่ะ
โอ้โห น้ำตาแห่งความตื้นตันใจ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ ดีใจอ่ะจะมีผัวแล้ว ก่อนอื่นเลยต้องขอโทษพ่อกับแม่ด้วยนะที่แบบเป็นแบบนี้อ่ะ แม่แม่คำพันธ์หนูบอกก่อนนะเอาคืนไม่ได้แล้วนะจ๊ะเปลี่ยนใจไม่ทันแล้วค่ะ ก็ค่ะอีฟยังไงอีฟต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะถ้าหากวันนี้แบบว่ามีอะไรที่แบบติดขัดอะไรอีฟต้องขอโทษทุกคนด้วยค่ะยังไงถ้า มีโอกาส เราจะได้เจอกันอีกค่ะ งานหน้าไม่ใช่งานแต่งค่ะเพราะว่ารักคนเดียว
นี่คือน้ำเสียงของเจ้าสาวของเรานะครับพูดพูดมาจากความจริงใจนะครับโดยเฉพาะเมื่อกี้ที่บอกว่าแม่คำพันจ๋า ไม่ไม่ไม่ส่งคืนไม่ได้นะครับสินค้าซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนนะครับ นะครับและนี่คือน้ำเสียงของเจ้าสาวนะครับคือเจ้าสาวกนกพรวิสิทธนาพร ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าสาวและเจ้าบ่าวอีกสักครั้งครับ เป็นงานที่ถือว่าเป็น
ยอมทุกๆอย่างยอมให้เขาทำงานบ้านยอมให้เขาเป็นคนดูแลเรายอมเป็นคนเอาแต่ใจแล้วก็ยอมที่จะดุด่าเขาค่ะ เราเป็นคนเสียสละเราเป็นคนยอมเองค่ะ
โอ้โห น้ำตาแห่งความตื้นตันใจ น้ำตาแห่งความตื้นตันใจนะครับที่เจ้าสาวได้กล่าวคำพูดออกมา ตื้นตันนะ เออ ท่านที่อยู่ข้างล่างไม่เห็นแต่ผมเห็นนะครับแต่ผมเห็น อันนี้คุณเพลงอารวาส
อารวาสที่จบไม่สิ้นเลยทีเดียว
ใครใครนั่งเป็นคนเริ่มก่อนดูดูแล้วน่าจะเป็นเจ้าบ่าว
ค่ะ
ว้าว ตรงนี้นะครับเป็นต้องมีเห็นแล้วยุคปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับสิ่งที่บุรุษและสตรีทำยังไงไม่ต้องว่าผู้ชายเข้ามามัน
ในเมื่อเขาไม่เริ่มอ่ะเราจะอยู่เฉยได้ยังไงเราก็ต้องมี
อืม
เออ
ขอบทเพลงนี้นะครับท่านที่ยังไม่มีคู่ครองแล้วเริ่มจากผู้ชายนะครับว่าเวลาเงินเวลาทองรถไฟกลัวไม่ท่านยังไม่เมาก็เดินฟ้าซะก่อนนะครับสามล้อตุ๊กๆมาก็ถึงเถอะ
ตอนนี้อะไรนะก็ขึ้นช่วยเก็บก็สูงค่ะ
โอ้โหดัชนีราคาพุ่งพุ่งกระฉูดนะเนี่ย
เราต้องการสูง
อ่ะแล้ว นอกจากเหตุการณ์แล้วมี
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ